สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกมที่ดีที่สุดในปัตตภี FIFA Online สอง แพ็คที่เราจะเปิดในวันนี้ก็คือแพ็คตรุษจีน วันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เวลาตีสาม สามสิบสาม สามสิบสาม วินาทีนะครับ คือกล่องนี้จะหมดวันนี้ตอนตีห้าห้าสิบเก้าครับ เราจะมาเปิดทิ้งท้ายกัน โอเค ไปเลยดีกว่า ไม่คัดครับ มาดูว่าจะได้ตัวอะไรกันนะ เปิดรวดเดียวนะครับ ขอบอกเปิดกล่องขยะทิ้งก่อนดีกว่า เผื่อมันจะได้เอาอะไรจะเสียออกไปนะ กล่องพวกนี้ไม่น่าจะได้อะไรดีอยู่แล้ว อ่ะ เปิดทิ้งก่อน รอสักครู่นะ ใครรอไม่ได้กดข้ามเลย เบอร์เนต้าครับ ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ โคโรนาอ่ะ พร้อมแล้ว มาเปิดเลย ปีศูนย์แปด ปีศูนย์แปดนะครับ ตัวที่แพงที่สุดก็คือ เซอร์คิโอ รามอส ครับ ยี่สิบ เอ็ม แล้วก็ เอสเซียน สิบสองจุดห้า เอ็ม ตอเลส สิบสี่ เอ็ม สิบเอ็ด เอ็ม นะครับ ขออภัย เจอราร์ด สิบ เอ็ม ลองมาก็ด็อกบาร์ปกติฮะ โอ้โห ด็อกบาร์เหลือ หก เอ็ม อ่ะ แต่ก่อนมันตัวนี้มัน ผมซื้อมา สิบห้า เอ็ม อ่ะ ตัวนี้ ลูนี่อย่างเงี้ย สิบสาม เอ็ม เหลือ สี่ เอ็ม ไม่ต้องสืบเลย สองพันสิบเอ็ด แม่งเดี๋ยวก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่ต้องรีบซื้อหรอก มา พูดมากไปเปิดกันดีกว่า เอโต้ เอามาทำไมเนี่ย เจอลาด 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 อื้อหือ มาอีก เอโต้ แอชชี่โค ลาวอส
Really, nigga?
เอเซียน กูว่าคุ้มแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องเปิดตัวอื่นละ พอเหอะ โอ้โห มันมาเว้ยเฮ้ย ทิ้งท้ายว่ะ โอ้โห ท็อปห้าสิบครับ มันมาว่ะ โซ่ ไม่เป็นไร คุ้มแล้ว กูคุ้มแล้ว อะไรอ่ะ นี่ อ๋อ เมื่อกี้มัน top สามสิบนี่หว่าโถ กูเข้าใจผิด กูนึกว่าเมื่อกี้ top ห้าสิบนี่ top สามสิบนี่มัน top ห้าสิบ อืม แต่ก็ สิบ คำนวณดูนะ สิบ ยี่สิบ สิบ รวมเป็น สี่สิบ เอ็ม แล้วครับ สี่สิบ เอ็ม นี่ยังไม่เปิด W นะ สองพัน นะเมื่อกี้ โห สี่สิบ เอ็ม แล้วอะ มาดู top ห้าสิบ กันนะครับ ไม่คัดครับเหมือนเดิม ลุยแม่งเลย อืม คูตัว กูตกใจทำไมเนี่ย เกอร์เซ่ ลูกากู เออ เจมดีหน่อย ห้า เอ็ม ดีสุดก็ ห้า เอ็ม นะครับ คือหรือว่าดวงมันออกไปหมดแล้ววะ ถ้าแปดตัวเนี้ยได้ถึง สี่สิบ เอ็ม นี่แม่งโคตรคุ้มเลยนะ แปดสิบ เอ็ม สองพัน เออ ขอให้มันถึงเถอะ ยี่สิบ เอ็ม ก็พอละ เดี๋ยวดูราคาก่อนแล้วกัน โรนัลโด ขอโรนัลโดมาสักสองตัวนะ โอเคเลย สี่สิบ เอ็ม แล้ว มา เปิดเลยแล้วกัน โอ้ย สี่ เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบ เอ็ม แล้ว สิบห้า เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม เฮ้ย เต็ม เฮ้ย เต็ม สามตัวให้ได้ สิบห้า เอ็ม ครับ ไม่น่าจะยากนะ แต่ แม่งเป็นไปได้ทุกอย่างอะ ดูนี่ถูกสุดเท่าไหร่ สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสิบตัวแรกครับ ที่จะได้ ห้า เอ็ม ขึ้นไป เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ตัวหลังจะได้ประมาณ สาม เอ็ม ถึง ห้า เอ็ม ครับ แล้วก็นอกนั้นก็ M ถึง สาม เอ็ม ครับ แสดงว่า สาม ตัวนี้ต้องให้อยู่บนๆครับ สิบห้า ตัวขึ้นไปครับ เรามาดูกัน เจ็ด เอ็ม ฮูเมล โอ้ ลูกากูเนี่ย สองตัวนี้ โอ้ย กูคุ้มแล้ว แปดสิบ เอ็ม หักภาษี อืม คำนวณเลยดีกว่า สองพันแปดสิบ เอ็ม คุ้มอยู่มั้ง ไม่เจ๊งอ่ะ ไม่เจ๊งแต่ก็ไม่รู้ว่าคุ้มเปล่า คนอื่นแม่งน่าจะได้เยอะกว่านี้ เห็นมีคนแม่งเติมพันได้ แปดสิบ เอ็ม ด้วย เออ แม่งคือโชคดีอ่ะ บอกเลยโชคดี คำนวณก่อนนะ ห้า บวก ห้า บวก เจ็ด บวก สิบ บวก ห้า บวก ยี่สิบ บวก สิบสอง บวก สี่ บวก สี่ บวก สี่จุดห้า บวก ห้าจุดห้า บวก หนึ่ง บวก ศูนย์จุดห้า บวก บวกจุดแปดบวกจุดหกบวก บวกจุดสองบวกจุดสาม บวกจุดสามบวก จุดหก บวกจุดสามบวกหนึ่งจุดห้าบวกหนึ่งจุดห้าบวก จุดสี่บวกจุดสอง น่าจะหมดแล้วนะ เท่าไหร่วะ เก้าสิบ เอ็ม หักภาษีเหลือเท่าไหร่ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เหลือห้าสิบสี่ครับ มี พี ซี จะได้หกสิบเอ็ด วี พี เจ็ดสิบสอง สองพันได้เจ็ดสิบสอง เฮ้ย ไม่เจ๊งแต่ก็ ไม่เจ๊งแต่ก็ไม่ดีครับ คือแม่งดีมาแรกๆอ่ะ ตอนท้ายแม่งไม่ออกเลย อ่ะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ